เฮ้ น้องๆ วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มีลม ต้องตัวนี้เลย เสื้อกันฝน และบรรยากาศที่มาเล่น ดูสิ
ในวังเพ่
ในวังในน้ำ นกควักก็ร้อง
มันแล้วมา
แต่ว่าลมดีนะ มาดูกันว่า เนี่ยเมื่อกี้ขึ้นแล้วแต่บังหมาดไม่ได้ถ่าย ร่วง แอ่งหัก ทุกคน
เดี๋ยวบังหมาดให้ดูของมันก่อน นู่น แอ่งดังลั่นอยู่นู่น
ดังเหมือนแมวกัดกันเลยนะ
คุณปลาแข็งอะ
อ้าว
แมวเงียดบน
มานะ ฟังดูเอา
นู่นนกควัก ล่ะ บินเร็วอะ ไป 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 เดี๋ยวบน เดี๋ยวถ่ายแต่ข้างหลังก่อนสักที เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้า
มาดูกันทุกคนว่าเป็นอย่างไรนะ นกควักบิน
อย่าให้พลาด ลงมาเดินทีเดียวนะ
บังเอียด แอ่งฝั่งนู้นเอาลงไว้หน่อย
ได้ไหม สวย สวย แอ่งดังแล้วทุกคน นั่น สวยนะ ของบังหมาดตัวนี้ทุกคน เออ ขึ้นดีนะ ดู บังหมาดวิ่งทีเดียวเลยนะ บังหมาดลงมาเร็วๆ บังหมาดไปถือที่ขดดู อย่าถือเชือกเอ็น มือขาดแหละ ของบังเอียดพังแล้วทุกคน บังหมาดถือที่ขด อย่าถือที่เชือกเอ็น เอาไป อะไรนะ เอาใหม่ เอาใหม่ มันไม่เอียง บังหมาดวิ่งไม่ทันไหมเหรอ บังหมาด บังหมาดวิ่งไม่ทันไหมเหรอ บังวาน บังวานเดินหลบมานี่ก่อน เดี๋ยวมาแต่งสายนู่นก่อนใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน แป๊บเดียว แก้แรง แก้แรง โอเคได้ มาทุกคนมา บังหมาดต้องวิ่งให้แรงๆ หมาด เออ บังหมาดต้องวิ่งให้เร็วๆ พร้อมไหม โอ้ ขึ้นแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นลำแล้วทุกคน โอ้โห ดังนะ โอ้ย นาด ขึ้นดี ให้สายแล้วตอนนี้ ไปดูข้างหน้าทุกคน บังหมาดเฉี่ยวไหม เฉี่ยวไหม พาแข็งไหม โอ้โห บังหมาดต้องให้สายหมด หมดเขตเลย บังหมาดต้องให้สายหมดเขต มันขอสายบังหมาด ตาย ขาดแน่
ขาดแน่ โอ้
เบาวัวเลยๆ
บังหมาดวิ่งตามว่าวครับน้อง
นี่ขนาดทำลมแก่แล้วมันนะ
แล้วก็ผมน้องหมาดอย่างเงี้ย ในนุ่งกล้ามน้องเนี่ย
ให้มันแทงขึ้นมานี่ หมาด เออ สวยนี่ ฮะ แทงมาหน้าแทงเลย
บังหมาดว่ายน้ำเนี่ยเดียว
นู่นทุกคน บังหมาด ว่าวพาลอยแล้วทุกคน ไม่เฉี่ยวหมาด มันไม่เฉี่ยวหมาด เห็นไหม หลอกพาแข็งหนาด ขาดไหมหมาด เอ็นดีทุกคน หมาด เสียงเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลย
โอ้
เดี๋ยวหมาด ให้น้องๆ แลก่อน
30 ปอนด์นะน้องๆ
มัน
โอ้โห โอ้โห มึงอย่าดู
ไหนๆ ดิ
เองพับกับหลังเลย ลม
โอ้ รอบพาแข็งหนาดตึงเปียเลย ไม่รู้ หนึ่งรอบ
ผมว่าขาด มันจะโทษไปเองมา มา มา
หมาด ต้นไม้
อุ้ย
อุ้ย หลุด
ฝีมือนาด
หมาด พาละว่า หมาด วิ่ง วิ่ง วิ่ง
เอามาเนอะ ปล่อยเล่นก็ได้ บังหมาด ปล่อยเล่น ปล่อยเล่น
ปล่อยไปก่อน
เดี๋ยวผมไปเก็บมา
ดึงมา มา ดึงมา เอาดึง บังหมาดไปเก็บแล้ว หมาด บังหมาดไปเก็บแล้ว ปล่อยไปเลย บังหมาด ปล่อย ปล่อย สวย บังหมาด อยู่หน้าต้นไม้พอดี อยู่หน้าต้นไม้พอดี ไปเอามาเลย เรียบร้อย แห้งเบา พอหนักแรง ไม่ขึ้น พอเบาแรง ไม่ ลมแรง นี่มาดูของบังหมาด ลำต้นเหาะเลยทุกคนตัวนี้ นี่ ตาดูลูกแมว ปล่อยลงเลย มัด ปล่อยลงมาเลย ดึงก่อนเลยที่ไอ้หยอน รอปลาแกงหนาด ดึงไม่ลงทุกคนวันนี้ ได้ไหมเมื่อวาน ของวันก็เฉียวแล้วเทียน ได้ยัง ของวันก็เฉียวแล้ว ลมแข็งเกิน ที่เราว่าหัวหนัก หัวหนักไม่หนักที่นะ แอ่งนังดีกัน ของหมัดขึ้นแล้วแต่ว่าวันนี้
ร้อยลูกขึ้นแล้วนู่น หยุดไหลไหม
โอ้ นั่นจะว่าลูกสาวบังเอียดนู่นวิ่งแข่งกับรถหมัด โหดแรง รับมา รับมา
บนเลยว่าน
ไอ้ยาไปโอ้ บนจริงเหรอ น้อยบนจากไหน ไม่ได้ ต้นไม้แน่เดียว เอาจริงอันนั้นดิแรงกัน
บนได้ไหมว่าน
อันเอาจริงเหรอ ไม่ใช่หลาใบบังหมัดนั่นตัวเนี้ย ให้วันเอาหลบมาก่อนนะ
บนได้ไหม
อย่าบนเดี๋ยวข้าง
ได้ ได้ ได้
จริงอ่ะ อ๋อ ตกใจหมด นึกว่ากี่บน อันนี้ก็ 8 นาทีแล้วหมัด จากขึ้นนั้นก็จังๆ แล้ว เออ ปลีดเลย ไม่ปื้อ เรียบร้อย แต่เช้าไม่ย้ายมาเข้าเงีย หลักฐานเนี่ยอยู่ในคลิปเลย มึงมาแล้วลูกม่วง
ไม่ มึงอย่าจะให้ปิดนะ เมื่อกี้บังหมัดกู
อ๋อ ได้ยินเสียงเลยใช่ไหม
ถึงมึงเห็นว่า ปลดเลยบังหมัด
สุกพอดีนะไหม
เออ
ไม่เป็นไร ติดแดนมึงเงียอยู่ มุดม่วงหรือว่าม่วงมุด
ม่วง ม่วง
เหรอ จะรู้หมดเลย
ม่วงแอปเปิ้ลไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ม่วงมาเลย
จริงเหรอ
มึงเงียบไปซื้อที่มาเลย แต่ว่าม่วงไทยนี่แหละ
คือถ้าเรามาจากบ้านนี้ไม่ได้เหรอ
โอ้ ไม่ฟังกดมาแล้ว
นัว มาจากนี่เหรอ
มัน ถ้ามาจากดอนนั้นไม่ใช่เลย
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาเลย เอาเลย ไม่ยอมมึงมาว่า ไปเลย ทำอะไร ไม่ยอมตัวเองว่าหนู เดี๋ยวเลย เล็กเดียวมันพึ่งมา เล็กเดียวมันคิดว่าเหรอ ไม่รู้อะ เท่าหลาใบแล้ว แต่ที่มึงเงียบปรับมัน
ฮะ เท่าหลาใบเลย
มึงเงียบปรับเท่าหลาใบเลยของมันเล็กเดียวมัน
ไม่ของผมนัว
ขึ้นดีของมันวะ
ผมยังนับว่าเลยก่อน วัวอย่างเบาเลย
เนี่ย EP นี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ ว่าวปีกนกของมันนะ มาด เอ็กต้าสวยๆ ไอ้เงี้ยลังกัง สวย
รอบนี้เป็นเรื่อง ยิงถามมาว่า
เอาเลย ไม่ลาบนะ
กำแล้ว ไม่ลาบ
ไม่ลาบทุกคน
ไม่ลาบนี่
นู่นของวันก็เฉียวตุ้ม
ยังไม่จบทุกคน มันยังไม่จบ
เออ เฉียวมานู่น
เฉียว
เออ
มันลมอ่อนเหรอ
ลมอ่อนเลยลาว อ่อนทุกทีนี่พอเฉียวมัน
ลมมันไม่อ่อน มันจะเดิน เดี๋ยวว่าไว้อย่าพอ
สาวไว้ทีเดียวเดี๋ยวกองยุ่มนี่แล้ว
ลุงรู้สาวไปหน่อย
วงเกยโอ้ วงเยย
หมุนละหนึ่ง หมุนละหนึ่ง
บอกเลยนะลงบอกเลย
ลงมาแล้วเหรอ โอเคน้องๆเอาใหม่เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
จากนี้รวย เนี่ยมาจากนี้รวย โอ้ย เด็กเลี้ยงวัวไหมนี่พามาชุบกัน
ใช่นี่มาจากยิบงัว ไม่ใช่มาจากกลุ่มงัวนะ จากยิบงัว เอาใหม่ เรียบร้อยอยู่ตรงนั้นแล้ว
เอามือวิ่งมังวานเอา ต้องกดสายหลบก่อนนะคิดเองว่าเนอ ไม่นั้นมือแหก
กลัวอะไรนี่
มังวานทนในเอฟซี สองสามตัวแล้วว่าไปดึงอย่างเดียว ตัวนี้ไม่นานแล้วมึงเห็นว่า
อาจจะไม่นาน
หนูลงมาแล้วมังวาน มังวานเป็นตัว ลงมาแล้วไปทางนู้นวานอย่าไปทางนั้นมังวานต้องไปที่สวนร่องดู เอามังวานวิ่งเลย มังมาด เริ่ม มังวานวิ่ง คุณรวยแกตายเอฟซี เอามังวานระวังซ้ายเรียบร้อย เอาวันวัน วัน วัน โอ้โหจนเราไว้โอ้โห บอกว่ามันบอกว่าพอก่อนมาเลย นี่ว่าผมจะเข้าโตแล้ว
นั่นแหละของมึง บอกให้บางควันบังคับวันนี้เลยไอ้เสี่ยวเรียกเดียวมันเองหักไปรอบแล้วนี่รอบนี้ที่เข้าเรือนแล้วเหรอ ว่าตกลมนะว่า
จนเราไปกว่า
จนเราไปคว้าเรา เดียวดีแล้วมั้ย ไม่ขึ้นดู
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมนี่
เอา บางวานไปบนบางหมาดวิ่งเอาเลยที่
มันจะ
เลยที่บางวานว่าเอาให้คุณขับดีไปวิ่งทางร่องโด่งมาเดี๋ยวส่วนของวานไปทางร่องกลางดู ร่องกลางนู่น
ยากตรงไหน
ร่องกลางร่องกลาง ทำดีดีทุกคน
เล่นนี่
พาไปวานพาไป พาลงน้ำเลยวาน
คือมันจะลำบากหน่อยนะน้องๆแต่ว่าไม่เป็นไร ความพยายามอยู่ที่
บางหมาดว่าได้เอ็กพอร์ตเลยตัวเดียวมันนะ พาไปเลยวันพาไปเลยพาลงน้ำเลย
คุณในน้ำ
บังหมาดต้องหยับไปหน้าเลยแล้วก็วิ่งทีเดียวพอแทง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไม่มาที่เอาเร็ว อันน่าอันน่าอันน่า อันน่า ขับไม่ดี ขับไม่ดี เออเออ เออ ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ โอ่งหมัดเลี้ยงดีเว้ย ถึงมือดู
ต่อเสียง
กูรอเก่งหน่อย โอ้โห หมัดยอม บอกแล้วบังเหียดวิ่งขึ้นคนเดียว มันต้องแท่งเหลืองมาเด้อต้องเปลี่ยนเองดู น้อย ลอยลอย ครับปกี้บ้างเลย
เก็บหมดเก็บหมด
เอา ปิดคลิปออกมา
เดี๋ยวก่อน
เอาเลย
เลย
มังวานไป ไม่ใช่ไปโบนไปวิ่งมาว่า
ผม
ไม่รู้เลยน้องหมัดปาว่าไปแล้ว เอาหมัดลงมาทำไรอ่ะไปจับประกาศเด้อ มังวานลงมาเร็วมังหมัด เอาเลยมังวานวิ่งเลย มังหมัดเป็นตัว เรียมบน มาแล้วมังวานวิ่งไปเลยวิ่งไปมันถูกลม วิ่งเลยมังวานวิ่งเลย โดนลมแล้ว ขึ้นดีแล้วมาเด้อ
โดนลมไหมวะ
ลมอ่อนรา
มันโดนไม่รู้ลม
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา มังมาลงผิดหลังคาเสียตั้งมาเด้อ โอ้ถึงมือ เฮ้ย รอยลาว ไม่กระแวกเพื่อ
โอ้โหน้องๆมันขับยากตรงนี้ลองมาค่อยไปขับให้ดูที่สนามนะ
เอ้ยได้แล้วเลยคลิปของเราจังเอง
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเกิดมากมันก็คงมากกว่านี้ทุกคนนะ
มัน
อย่าลืมฝากกดไลค์ให้หน่อยกัน ส่วนท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามน้องๆกดติดตามได้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะมาไปก่อนค่ำแล้วสบายเฮ้